ตอนที่ 10 เรื่องราวเริ่มต้นด้วยฉากที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของลิส เด็กสาวผู้กล้าหาญที่ยืนกรานจะแบกสัมภาระหนักอึ้งด้วยตัวเธอเอง เธอเชื่อว่าการฝึกฝนร่างกายเช่นนี้ จะช่วยเพิ่มโอกาสในการเอาชีวิตรอดจากการเดินทางที่โหดร้ายข้างหน้า โทกะให้ความเคารพในการตัดสินใจอันเด็ดเดี่ยวของเธอ และยอมรับว่าลิสได้กลายเป็นส่วนสำคัญ และขาดไม่ได้ของกลุ่มทหารรับจ้างของพวกเขาไปแล้ว ตลอดเส้นทางที่เต็มไปด้วยความท้าทาย พวกเขาได้เผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดหลากหลายสายพันธุ์ โทกะ ซึ่งมีประสบการณ์ในการต่อสู้มาอย่างโชกโชน สังเกตเห็นความแตกต่างที่น่าประหลาดใจ แม้สัตว์ประหลาดเหล่านี้จะมีรูปลักษณ์ภายนอกคล้ายคลึงกับพวกที่เขาเคยพบ ในซากปรักหักพังที่ถูกทอดทิ้ง แต่พวกมันในอาณาเขตของกองทัพจอมมารกลับอ่อนแอกว่าอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งบ่งบอกว่ากองทัพจอมมารอาจไม่ได้น่าเกรงขามอย่างที่ผู้คนทั่วไปเชื่อกันในตอนแรก ท่ามกลางการเดินทาง โทกะได้ค้นพบหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งให้รายละเอียดอันล้ำค่าว่าชิ้นส่วนของสัตว์ประหลาดที่ถูกโค่นล้ม สามารถนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในการสร้างไอเทมพิเศษได้ คล้ายคลึงกับการสร้างหน้ากากจอมมารอันทรงพลังที่เขารู้จักกัน นอกจากนี้ พวกเขายังต้องข้ามผ่านพื้นที่หินที่ลื่นและอันตราย ซึ่งลิสพยายามข้ามด้วยตัวเอง แต่ก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วจากโทกะ ผู้ซึ่งให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของเธอเหนือสิ่งอื่นใด นี่แสดงให้เห็นถึงความผูกพันและการดูแลเอาใจใส่ที่พวกเขามีให้กันและกัน โทกะและกลุ่มของเขายังคงเดินทางต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เผชิญหน้ากับภัยคุกคามใหม่ๆ รวมถึงสัตว์ประหลาดที่น่าเกรงขาม ซึ่งเคยทำให้โทกะและลิสต้องล่าถอยมาก่อนหน้านี้ การกลับมาเผชิญหน้าในครั้งนี้ จึงเป็นบทพิสูจน์ถึงความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นของพวกเขา หลังจากเอาชนะสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งได้สำเร็จ โทกะก็พิจารณาอย่างถี่ถ้วน ที่จะใช้ซากของมันเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับพิกะ สหายสัตว์เลี้ยงคู่ใจของเขา หรือที่รู้จักกันในชื่อโพกิมารุ เขาอธิบายว่าชิ้นส่วนของสัตว์ประหลาด สามารถนำมาใช้เป็นวัสดุเสริมความแข็งแกร่งได้ ซึ่งจะช่วยปรับปรุงรูปลักษณ์ของพิกะให้ดีขึ้นหลังจากผ่านกระบวนการแปรรูปที่ไม่ธรรมดา ทันใดนั้นเอง พิกะก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันและน่าทึ่ง มันเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วและน่าอัศจรรย์ใจ โดยการดูดซับพลังงานเวทมนต์จำนวนมหาศาลจากสิ่งแวดล้อมรอบข้าง ด้วยความสงสัยและต้องการทดลอง โทกะได้ตัดสินใจใส่พลังเวทมนต์เข้าไปในพิกะเพิ่มเติม ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงขั้นต่อไปที่น่าทึ่งยิ่งกว่าเดิม พิกะได้กลายร่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่สง่างาม มีลักษณะโดดเด่นด้วย 8 ขา แสดงถึงพลังและความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด โทกะได้ตั้งชื่อใหม่ให้กับมันว่าสเลปนีหรือเรียกสั้นๆว่าสเล และรับมันมาเป็นสหายร่วมเดินทางคนใหม่ ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการผจญภัยในอนาคต กลุ่มของโทกะรวมถึงสเลที่เพิ่งแปลงร่าง ได้เดินทางลึกเข้าไปในอาณาเขตของกองทัพจอมมารอย่างต่อเนื่อง การเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและอันตราย โทกะได้ผละไปเป็นลำพังเพื่อเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรหน้าคน ที่เขาสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ด้วยสัมผัสพิเศษของเขา เขาสามารถเอาชนะมันได้อย่างง่ายดาย ซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับพรรคพวกของเขา ถึงความแข็งแกร่งอันมหาศาลและความสามารถในการต่อสู้ที่ก้าวกระโดดของเขา ต่อมาพวกเขาได้มาถึงหน้าผาที่สูงชันและอันตราย ซึ่งสเลที่มีรูปร่างใหญ่โตไม่สามารถข้ามไปได้ทำให้พวกเขาต้องเลือกเส้นทางที่ยาวกว่าตามแนวหน้าผา ซึ่งเป็นการเพิ่มระยะเวลาและความยากลำบากในการเดินทาง แม้จะเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและอันตรายที่มองไม่เห็น ลิสยังคงแสดงความไว้วางใจในตัวโทกะอย่างเต็มที่ และไม่หวั่นไหวเลย โดยเชื่ออย่างสุดใจว่า พวกเขาจะไปถึงจุดหมาย ตราบใดที่โทกะยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงความผูกพันและศรัทธาที่เธอมอบให้เขา พวกเขาประสบความสำเร็จในการนำทางผ่านช่องทางที่ยากลำบากและเต็มไปด้วยกับดัก ซึ่งพาพวกเขาเข้าใกล้ถ้ำของแม่มดต้องห้ามมากขึ้นเรื่อยๆ ความสำเร็จนี้เติมเต็มความหวังให้พวกเขาว่า เป้าหมายอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ในขณะที่พวกเขารู้สึกว่าได้ก้าวข้ามอุปสรรคสำคัญไปแล้ว และความหวังที่จะบรรลุเป้าหมายดูจะสดใสขึ้นเรื่อยๆ พวกเขากลับถูกโจมตีอย่างกระทันหันและรุนแรงโดยฝูงสัตว์ประหลาดจำนวนมหาศาลที่โถมเข้ามาจากทุกทิศทาง การโจมตีที่ไม่คาดคิดนี้ทำให้สถานการณ์ของกลุ่มตกอยู่ในภาวะวิกฤตและคับขันอย่างที่สุด เสียงคำรามของสัตว์ประหลาดดังกึกก้องเป็นทั่วบริเวณ บ่งบอกถึงการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่กำลังจะเริ่มต้น
ตอนที่ 11 ตัวเอกต้องเผชิญหน้ากับฝูงสัตว์ประหลาดจำนวนมหาศาล ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญ และเปิดเผยถึงด้านมืดของธรรมชาติมนุษย์ ในสถานการณ์ที่คับขัน กลุ่มของโทกะต้องเผชิญหน้ากับฝูงสัตว์ประหลาดจำนวนมหาศาลที่โถมเข้ามาจากทุกทิศทาง ซึ่งทำให้การหลบหนีเป็นไปได้ยากยิ่ง พวกเขาจึงตัดสินใจสร้างกลยุทธ์ที่เสี่ยงอันตราย นั่นคือ การสร้างจุดเบี่ยงเบนความสนใจ เพื่อดึงดูดสัตว์ประหลาดให้ห่างออกไป เปิดโอกาสให้สมาชิกที่เหลือสามารถหลบหนีไปยังบ้านของแม่มดต้องห้ามได้อย่างปลอดภัย อีฟ ซึ่งเป็นผู้มีความสามารถในการต่อสู้สูง และเชี่ยวชาญในการเคลื่อนที่ในพื้นที่ยากลำบาก ได้อาสาที่จะรับหน้าที่อันตรายนี้ โดยเธอเสนอตัวอย่างกล้าหาญที่จะเป็นผู้ล่อสัตว์ประหลาดให้พ้นทาง อย่างไรก็ตาม โทกะได้ยืนกรานที่จะเป็นผู้รับหน้าที่นำในการเบี่ยงเบนความสนใจของสัตว์ประหลาดด้วยตนเอง เขาอธิบายอย่างมีเหตุผลว่า ทักษะการสร้างสถานะผิดปกติของเขานั้น มีความสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างความเสียหายแก่ภัยคุกคามหลัก ซึ่งก็คือ สัตว์อสูรหน้าคนที่แข็งแกร่งและอันตราย และที่สำคัญที่สุด เขาเน้นย้ำถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการเดินทางด้วยความเร็ว เพื่อไปพบกับแม่มด ผู้ซึ่งเป็นผู้มอบแผนที่ให้กับครอบครัวของพวกเขา ซึ่งจะทำให้การเจรจาเพื่อขอความช่วยเหลือเป็นไปได้ง่ายขึ้น การตัดสินใจของโทกะ แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในสถานการณ์ และการจัดลำดับความสำคัญของภารกิจและชีวิตของพรรคพวกเหนือสิ่งอื่นใด โทกะได้เริ่มแผนการเบี่ยงเบนความสนใจของเขา โดยเริ่มล่อฝูงสัตว์ประหลาดจำนวนมหาศาลให้ตามเขาไป เขาทราบดีว่าการเอาชีวิตรอดของเขาขึ้นอยู่กับการสังหารสัตว์ประหลาดอย่างต่อเนื่อง เพื่อสะสมค่าประสบการณ์ และเพิ่มระดับ ซึ่งจะช่วยเติมเต็มพลังเวทมนต์ MP ของเขา ให้สามารถต่อสู้ต่อไปได้อย่างไม่หยุดยั้ง นี่คือวิถีแห่งการเอาชีวิตรอดที่โหดร้าย แต่จำเป็นสำหรับโทกะในดินแดนแห่งนี้ ในขณะเดียวกันเรื่องราวได้ตัดสลับไปยังฉากที่อายากะ หนึ่งในผู้กล้าได้เผชิญหน้ากับเพื่อนร่วมชั้นชาย ที่ชื่อว่าคิริฮาระ ผู้ซึ่งได้ทอดทิ้งสมาชิกในกลุ่มของพวกเขาไป เมื่อสัตว์ประหลาดปรากฏตัว อายากะได้โต้แย้งอย่างเผ็ดร้อนว่า ในฐานะผู้กล้าระดับสูง คิริฮาระมีหน้าที่และความรับผิดชอบในการปกป้องเพื่อนร่วมชั้นของตนเอง อย่างไรก็ตาม คิริฮาระกลับปัดความรับผิดชอบนี้ทิ้งไปอย่างไม่แยแส และเปิดเผยความเชื่อที่เห็นแก่ตัวของเขาว่า ผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอด และผู้ที่อ่อนแอจะต้องพินาศไป ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงด้านมืดของธรรมชาติมนุษย์และคุณค่าที่บิดเบือนของผู้ที่ได้รับพลังกลับมา กลับมาที่กลุ่มของโทกะ อีฟแสดงความกังวลอย่างสุดซึ้งต่อสวัสดิภาพของโทกะ โดยเน้นย้ำว่าเขาแทบมิได้นอนเลยนับตั้งแต่เข้าร่วมกองทัพปีศาจ เธอเปิดเผยความจริงที่น่าตกใจว่า โทกะได้เสียสละการนอนหลับของตนเองมาโดยตลอด เพื่อใช้ skill หลับ sleep กับพวกเขาทำให้พรรคพวกของเขาสามารถพักผ่อนและทนทานต่อการเดินทางอันแสนเหน็ดเหนื่อยได้ไม่หยุดยั้ง แม้จะเผชิญหน้ากับอันตรายรอบด้าน โทกะและพรรคพวกของเขายังคงต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดอย่างไม่ย่อท้อ พวกเขามุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ให้ได้ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยสิ่งใดก็ตาม
ตอนที่ 12 กลุ่มของโทกะได้เผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตประหลาดที่แตกต่างจากสัตว์ประหลาดที่เคยพบเจอมา มันแสดงออกถึงสติปัญญาที่สูงส่ง และมีลักษณะคล้ายมนุษย์ ซึ่งทำให้พวกเขาตระหนักว่านี่ไม่ใช่สัตว์ประหลาดทั่วไป หากแต่เป็นบุคคลที่ได้รับบาดเจ็บที่ลำคอทำให้ไม่สามารถพูดออกมาได้ โทกะและน้องสาวของเขาได้กล่าวขอโทษสำหรับความเข้าใจผิด และพยายามสื่อสารกับเธอผ่านภาษามือ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเข้าอกเข้าใจและเมตตาของพวกเขา บุคคลปริศนาได้แนะนำตัวเองว่าคือฮิจิริ ทาคาโอะ และเปิดเผยว่าเธอมาจากอีกโลกหนึ่ง เช่นเดียวกับโทกะ เธอมาที่นี่เพื่อตามหาสหายของเธอ ซึ่งโทกะเชื่อว่าสหายของฮิจิริจะต้องมีความสามารถอย่างเหลือเชื่อ ที่สามารถเอาชีวิตรอดจากอันตรายในสถานการณ์ปัจจุบันได้ การที่พวกเขามาจากโลกเดียวกัน และมีเป้าหมายบางอย่างร่วมกัน ได้สร้างสายสัมพันธ์ใหม่ให้กับกลุ่ม โทกะต้องเผชิญกับผลกระทบทางกายภาพและจิตใจ จากการเดินทางอันยาวนานและโหดร้าย เขาต่อสู้ดิ้นรนกับการนอนหลับ เนื่องจากความตึงเครียดและประสาทที่ตื่นตัวตลอดเวลา เซรัสได้เข้ามาปลอบโยนและให้การสนับสนุน แสดงความกังวลว่าโทกะอาจจะผลักดันตัวเองมากเกินไป จนถึงจุดที่แตกสลาย โทกะได้ให้คำมั่นกับเธอว่า เขาสบายดีกับแนวทางที่เขาเลือก และซาบซึ้งใจกับการสนับสนุนที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงของเธอ นอกจากนี้เซรัสยังได้เปิดเผยอายุที่แท้จริงของเธอ ซึ่งนำไปสู่การแลกเปลี่ยนคำพูดที่ชวนขบขันเกี่ยวกับมุมมองอายุของกันและกัน แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด และอบอุ่นระหว่างพวกเขา เซรัสได้แสดงความปรารถนาที่จะบอกบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญกับโทกะในอนาคต โดยยอมรับว่าเธอต้องการความกล้าหาญมากกว่านี้ เธอต่อสู้กับความรู้สึกที่เธอมีต่อเขา โดยเกรงว่าการสารภาพความรู้สึกอาจทำให้ความสัมพันธ์ปัจจุบันของพวกเขาตกอยู่ในอันตราย ซึ่งบ่งบอกถึงความรู้สึกที่ลึกซึ้งและซับซ้อนที่เธอมอบให้โทกะ กลุ่มได้ค้นพบรอยประทับเวทมนต์โบราณ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นกับดักที่ไม่ได้ทำงานแล้ว เนื่องจากความเสียหายที่เกิดขึ้น พวกเขาสันนิษฐานว่ามีแม่มดผู้ทรงพลังอยู่ในบริเวณนี้ และเดินหน้าอย่างระมัดระวัง ไม่ต้องการกระตุ้นสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักใด ๆ ที่อาจซ่อนตัวอยู่ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรอบคอบในการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่คุ้นเคย โทกะและพรรคพวกของเขาได้กลับมารวมตัวกับสมาชิกคนอื่น ๆ ในกลุ่ม รวมถึงคาชิมะและอีฟ ซึ่งเป็นห่วงความปลอดภัยของพวกเขาอย่างมาก พวกเขาได้หารือกันถึงกิจกรรมที่น่าสงสัยของทหารที่มุ่งเป้าไปที่นักเรียน และการที่คาชิมะรอดชีวิตมาได้นั้น ได้ช่วยป้องกันผลลัพธ์เชิงลบที่อาจเกิดขึ้นกับโทกะ การกลับมารวมตัวกันนี้ เป็นการเสริมกำลังใจและความมุ่งมั่นของกลุ่ม ในขณะที่พวกเขาก้าวลึกเข้าไปในอาณาเขตมากขึ้น พวกเขาได้พบกับพื้นที่ที่มีลมแรงผิดปกติ สงสัยว่ามันจะนำไปสู่ที่อยู่ของแม่มดที่พวกเขากำลังตามหาอยู่ แม่มดผู้ซึ่งเป็นคนเดียวที่สามารถถอดรหัสตำราคาถาต้องห้ามได้ และยังเป็นผู้ครอบครองเบาะแสสำคัญสำหรับการแก้แค้นเทพธิดา การค้นพบนี้จุดประกายความหวังครั้งใหม่ให้กับพวกเขา ในที่สุด พวกเขาก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทาง และแม่มดได้แนะนำตัวเองว่าคือเอริกาเบล ยืนยันว่าเธอคือแม่มดต้องห้ามที่พวกเขาตามหามาตลอด ตอนนี้จบลงด้วยการที่โทกะแสดงออกถึงความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า ที่จะได้รับความรู้ทั้งหมดที่แม่มดมี ซึ่งเป็นการปูทางไปสู่บทบาทที่ยิ่งใหญ่มากขึ้น ของแม่มดในการแก้แค้นของโทกะ และการผจญภัยครั้งต่อไปของพวกเขา เดินทางกันมาจนถึงจบอนิเมะ ความคิดเห็นส่วนตัวก็ต้องบอกว่าทำมาได้ดีมากเลยสำหรับตัวนางเอก service เบิ่มๆ แต่สำหรับเนื้อเรื่องก็ต้องยอมรับตามตรงครับ ว่าพื้นๆไม่หวือหวาอะไร งานเผาค่อนข้างเกรียม แล้วทุกคนว่าอนิเมะเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ คอมเมนต์มาหน่อยสิครับ